Fried chicken ทอดไก่จ้ะทอดไก่ Fried chicken ทอดไก่ ทอดไก่ฮิทอดไก่ฮิลอยจังหู้ลอยจังหู้อู้ look very delicious look very delicious delicious ก็คือหมายถึงลอยจังหู้ลอยจังหู้คืออร่อยมากๆลูกอุ้ยดูท่าจะอร่อยนะคะ ดูท่าทางจะอร่อยป้าถ้าจะล้ำฟ่องนี่นะเจ้าป้าถ้าจะล้ำฟ่องนี่นะจ๊ะ delicious อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ Look so delicious look very delicious มันคือว่าป้าเป็นตาแซบแท้เลี้ยวเห็นแล้วเป็นตาแซบเนาะมันบ่จ้า Come on come eating with me come eat with me ถ้าพูดงี้ก็ Come on come eat with me Enjoy with your dinner enjoy with your breakfast enjoy with your lunch มามามากินข้าวนำข้อย มากินข้าวด้วยกันนะคะ Come eat with me come eat with me มากินข้าวนำข้อย มากินข้าวด้วยกัน Enjoy with your breakfast enjoy with your breakfast ขอให้มีความสุขกับการกินข้าวยามมื้อเช้า ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารเช้านะคะ ขอให้มีความสุขกับการกินอาหารเช้านะคะ ส่วนมากเขาก็บ่ต้องเว้าคำว่าทานก็ได้จ้ะคำว่าทานนี่ หมายถึงว่าเขาไปทำบุญทำทาน ถ้าเราพูดคำว่าทานข้าวหรืออะไรเงี้ยมันสุภาพค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าอุ้ยทานข้าวทานข้าวหรือยังอะไรเงี้ยโอเคค่ะ แต่ มาทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยทาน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 ถ้าแปลเป็นอีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่าเราไปทำบุญทำทานจ้ะทานข้าวหรือยังเป็นคำที่เพราะมากๆค่ะ แต่ว่าส่วนมากพวกเราจะคุยกันว่ากินข้าว มากินข้าวด้วยกันใช่ไหมคะแต่ทานข้าวมันก็เพราะเป็นคำที่แบบสุภาพค่ะ แต่คำว่าทานอีกคำหนึ่งก็ไปทำบุญทำทาน ไปทำสังฆทานค่ะ มันแปลได้ใช่ไหมมันมีได้หลายอย่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็แปลพูดไทยแปลอีสานพูดอีสานแปลไทยก็แล้วแต่เธอนะคะ